ปากซองฟัวี่อย,ยู่ปากซีซองสบายดีพี่น้องเมื่อเนี้ยอ่ามีขาหายเนาะคอ็มานดยสิเดินทางไปปากซองก็คือคอีพอกันอีเม่เนาะถือรัตเหตุเกิดรุบัติเหตุเนาะรถชนเนะรถจักรไปชนรถใหญ่ อยู่ที่ปาซองเนาะเพราะว่าเมื่อเมื่อวานนี่อี่เมราไปเพื่อนออานะไปอ่ามีเบียงนั่นแหละอีแเมรับอีพอไปขี่มอไซค์ไปซองคนเนาะก็มาห้ามือนี้ก็พอกับเมย์ขี่รถมากก็มันเกิดอุบัติเหตุพี่น้องรถชนเนาะอุบัติเหตุ ตอนน <ang> ี้กำลังสีเดินทางไปเนาะปากซองไปกับไอซุกน่ะไอทีพี่น้อง่มาจะแจกพิษ่ากำลเงเอ่อโทรบอกเนาะเอ่ยโทรบอกว่ารถชนเผาไม้ไปเนพอไกลเมย์ทางน่ก็เจ็บนักเติบแล้วพี่น้องเลยขี่รถไอรอนไปเนาะไอรอนพาไปเอื่อย ไปปากซองไกลเดิมอยู่หรอกประมาณเกือบร้อยนน่ะร้อยกิโลเไกือบร้อยเกือบร้อยกนัออกรถไปเป็นห้างร่างสังใหญ่เหนื่อยโทรมาบอกเอ้ามันี้หัวขึดด้วยไรคืดบัมันมันจะเป็นรถชนว้ เราโทรมาบอกเอ้าเหือดเาโทรมายังมันขึ้นมาหรอพี่น้องว่ามันต้องว่าครับหออยก้อนหมูหรอกเดยโทรมาหาอยก่อนหมูวิสพี่น้แ้เนสานอ่เือตาเาเห็นอยู่กอนเยเอาหนอนดงตีเอาเออเอาหนอนดง เออมันจะหมดือ oh ้ตอนนี้มาหอดปาเซแล้วพี่น้องถ้าดดร้ายยามแรกมันก็ยากแน่นาจะไปหอดกอนนจะคำพูแหละ ซองอะไรจะมาอุอกใจพี่น้องเลยอีฟอร์เนาะจีเจ็บนักแน่เจ็บกว่าอีแม่อีเม่เขา,าว่าว่าหนาไปทูกระผึ่งนะพี่น้องต้องได้เย็บปากอีกเย็บปาก ไปเลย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 ขั้นไปแต่ที่แหลมันก็บิดมันส้ำนั่เอง nương กันเป็น à. này. Này. Này, thử อีซ่าว้าย ใช่เนี่ <abonn és> ่งยใ่ห่อเจ็บตัวนี้ดินี่อันนี้ดิโตตอนนี้มอเข่าแตกเด้อัวแดงดแล้วมันจะย่างตีดเด้บัวดงหม้อตักมอเ่งียบปะหะเงียบจัเข็มเงียบแ่๊คเข็ม

รถตอนน้านี่รถอายเด้อเด้นสวยเนาะอ๋อวันเราเีดนะนามันแล้วูกัมันถยาเนาะยาวะานาะก็คืออ่าไอร้องถูกก่อนแล้วนี่คือว่าเราจะคุยกันตกแต่งกันเนาะอ่าเพิ่นซอย จ็พยายานขับัยายามนไปไปไปิ้นตัวยุ่มอนมันถืงสามแสนสิบันยีสอกะเล่ากับยัยหนอยแต่กะมาแต่กะมานี่กาพาเบากันอยู่ในหนีเดากัสิเซียเบิร์นะถ้าจังหวัดที่เอาโดดออกไปแต่การโดดจักษ์เล่ากับิเป็นปูรับแปงแรถดอยดเดชโดดในโูนี้ปะาอเป็นปูครับที่สอบมาแลนดเบียงอยู่ตรงนี้นะเปั เสียหายยังอันนึ่งในเบสซองล่ะเโกกแตกเนาะซามและตาแผล้ให้อ้บ้านอันเป็นภูกเมื่อแปลงอยู่ห้านเขาเสียหายเกาได้แหละโทรบอกน้องนะน้องสิส่งเงินฟืนให้เอาไหนได้ได้ไดเอาจังสรน้อมีแต่บามาอ้าอแล้วอยูนี่นี่หวังยุกราาตตายนะค่ะแก่ๆนาะแต่เรากับิบมี่ดถเมื่ออะไรสิน จ้าสเส็ดจะได้สิไ้ขอย้ะส้มบ่บ่กออนี่เดิลดดวนี้มาฮะวนนี้าเอาบเมีนนกาลดได้นะฝนกาดลดได้ลเพราะว่ามันอยู่เพราะว่ามันอยู่ตอนหนาเพราะามปุ๊บเด้ออยกับมีสตีเดียวอยกัมันเมื่อหนามืนตาขอยกับได้ยานบางว่ามีผู้จอยก็เด็กวกเอาเจนสิมาจอยขอยแน่ขอยได้บาดังสิพ่อมันยังแบบยังอยู่ในเขาโหลดนเป็นยังไงเลยจะเจ ว่าเอาคอยว่ได no no oh, uh ้เจ็บดอกหักมาเอาข่อยแน่ข่อยแบบเอาขาดสตรีแบบว่ามันเหมือนนนั่่ะบัดมาใบตรงหน้าแบ่เห็นว่าไอ้รัเตี๋ยตาแต่ตาเดียวบ่เห็นว่าลัสิเดียวบ่จังว่าอืมแปลว่ามันหมมันเห็นหันพอดีรถมาอยู่เพิงกลางอ๋อแบบใบแนมเห็นหันเห็นโดดเดาพอดีมาอยู่ตรงกลางครับเฮาสีอันหนักพอดีก็เล่ากับห่วยอ้าวเห็นห่วยนี่ที่ห่วยโดดชนะจังสีพอดีสุด อย่าจัดกดใส่เล็กนึงเลี้ยวเข่าไปมากแต่ในวาดมเฮานั้นปสมโนขั้วนอกนเโดนนังกับสะสะไปะอีดีประโขดบ่ามันดีเยวเขมามันคือจะมายุดจึกโลสีดีไปทางในมันกับโบดีไ็ได้บเาปอเรื่นึกเป็นห่วงนะว่าเจ็บนาเจ็บลาย มีแต่ทายอูมือื่นมือนะอโน่ฟอกซอเขาอยากตัวหสุดๆแล้วกที่รถนีสเตะอยู่มันแนบ้ากับบางตัวแบบาปหอกเป็นไรคือแจมอโน่ฟอกซอทายห่ก็คืมีแตสิเ่บานน่ยทางอีมแมาบ้านรถป้าไปหนีแล้วเนาะ จาตินจวามื่นเมื่อกสัตมื่อื่นอะรครกันเอื่อยบริมากห้ใค์บานมากเราได้มาให้ยืนสวัสดบ่ิมากได้ตาแต่เาีปาักน้อยมาเอาแก็ได้แต่มันาล้วเมันเดเสได้แล้วก็ได้วราจะเอได้ไดมเอาแก้มเสเแ้มา อไม่อออยากย่เพื่อนไเลยคือทอกระแม่กับฮาแดงงานนังานผูกแขนดู่ปานสองบ่านอาัดานอาร์นูนีหละอีพอมาอกชุดปานสองเก

เปเอาเด็กน้อเอาโดดไหนมาเอาโดดเด้อยเเอาเขาเอากอมา่งินเ่งหกเยนะเอาอกตอนนั้อาเยนะเจบในโตอยู่อันเนี้ยจะเจไปที่ห้องหมอปุบอกไปยูเขาเอช่างยา่เราน่ะไปไปเมื่อเมื่อไปเมื่อยายูเพื่อนไปเจ้าอยู่ห้องหมอกว่ากท่เขาไปหันอีาก็แผลเขาเมื่อกินยาอยบา มันซื้อให้หมมันกับบ่บ่ไปเซียงหฮ้แห้งเย่สองเงไ้งเิ่ตกันเขาเ่าไปียงเล่าเลยแ่ามันเดกมันเปงกัเล่าเหรอ่าต่งเรต่งเราเ่เาเงเาเ่เราเต่งเราเ่งเต่งเราเ่เป็นต่งเาเ่งเาเงเาเ่เราเเอาเต่งเรานตงเราเ่เร่งเาเ่เเ่งเาเต่เร่งเาเล่า่งเ่เาเต่งเราเต่เราเต่งเราเต่เต่งต่เาเงเราเต่งเเตงเาเต่งเราเต่งเาเต่งเร่งเาเ่เราเราเ่งเงเราเ่งเรานงเาเ่เงเ่เเาเาาเา่งเาเ่เ บอยไงมาสงคนตังค่ไหมครับตงค์นตงายทางน้ใอม่าแค่นพแวจะ้รับปร่โชน์มากมายหอถ้าสแป้งหายมันจอท้อใจ่นเขาหาปากแป้งแต่เขาแป้งเบ็ดูย่างม่ใช่หมดแต่เสียเขาสมบูรณ์านสักลันสมบูรณ์หันหน้าหอรถน้กน เขาานเออผมก็เช็กกี่ันหรือาเท่าไรไดเหือมือเงินจะมาเอาเขาไม่ขอไว้นี่มือเงินมาเอามิเตไปเจอมกคืกับเดยเนาะยกเถอะก็คือห้าเาก็คนซื้อจะไหนผู้คนคิดอะไรก็คือแบบอะไรเอาเรืืองเอาคือ เอาความกันเนาะว,ว่าเหต,ตุตกแตกกันต่างคนต่างเกิดอุบัติเหตุให้กลับไยังไงมันเกิดอะไรว่มาลดนำ้ำมันวนัตถเอาเมื่อเนาะรถมอไซค์ยังกักอยู่น,นี่หนาจะมื่ออื่นคือสิอเอาเมื่อก็เมื่ออยากนั่นแหละนพอยังไงยังอยากอยู่เพื่อนซักยาเรียบร้อยแล้วเนาะ

ใังนข้นยรุขั้นรด้นก็่าจะตาเอาู่กันเนีหยวเขาเท่าชื่อหรุดนเขาเลยถ้าหนาวสั่นกับกับหนาวในนั้นโคป็นคีรถใหญ่เพิ่งกิให้เงินมาสองเออหาแสนเนาะค่าบัญทายาค่าค่าของหมอเพิ่งกระจายบมอสามแสนบาทสมแสนสามแสนบาท เนก้พี่น้องกับสำหรับคิวนีสิมีเพียงเท่านี้แล้วขอบใจด้วยพน้องที่มติดตามขาเคยเกิดเคยลดรบยู่เคยมาจะเขื่อปฏิเกิดมาเคนบอไดเจ็บเหอะสองแสนอันเนี้จูบไปกันคิดหนา